สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด พอดีผมนั่งทำงานตัวนี้อยู่ ก็มาทำบน Photoshop อันนี้ก็เป็นการวาดแล้วก็ คือผมจะมาบอกเครื่องมือคร่าวๆอะครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้อ่ะ ตัวเนี้ย Burn to เนี่ยมันก็เพิ่มแสงเงาเนี่ย ปกติผมจะทำเป็น layer สีครับ แต่ว่างานนี้มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ ก็เลยมาทำเอาใน Photoshop เนี่ยครับ พอเราถูไปเนี่ย มันก็ ก็จะขึ้นเป็นแสงเงาแบบนี้ ส่วนแสงเงาขาวๆนี่เป็นแสงเงาสะท้อนนะครับ เนี่ยผมก็มาทำเพิ่ม เพิ่มให้มันเกิด เกิดมิติขึ้นมานะครับ เพราะอะไรมันถึงเกิดมิติรู้ไหมครับ เพราะว่าความเข้มอ่อนของแสง นี่เราก็อิงตามความที่เราเห็นนะฮะ ว่าบางจุดตรงไหนมันเป็นแสง แสง แสงอ่อน แสงเข้ม แสงแบบ อ่า มีแสงแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย เนี่ย เนี่ย มีแสงแบบไหนบ้าง ปึ๊บ คือหลายๆอย่างครับ เราดูแล้ว เราก็รู้สึกว่า เออ มันเพิ่มแสงเงา มันก็จะทำให้มันดูมีมิติขึ้น งานมันจะดูนูนขึ้นมาหน่อย ผมว่าจะทำงานคล้ายๆ เขาเรียกว่า เป็นแนวกึ่งๆ สตรีทกราฟฟิตี้พวกนี้นะครับ คืองานพวกนี้ไปพ่นกำแพงได้เลย ทำแบบไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไปพ่น เนี่ย ผมว่ามาเก็บรายละเอียดมันตรงไหนที่ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพดูนูนขึ้นมาครับ เวลาที่เรามองเห็นไหมฮะ กะโหลกกะโหลกมันก็จะมีมิติมากขึ้นจากที่ว่ามันแบนๆ เนี่ย เราไม่ได้ทำงานยากหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราทำในสไตล์ของในแบบที่เราชอบ แล้วมันก็เกิดเป็นรูปลักษณ์ลวดลายอะไรเงี้ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมีแสงเงาของมัน จับใช้โปรแกรมทำนะครับ สำหรับโปรแกรมที่ทำในครั้งนี้คือ Photoshop ครับ ผมว่าพวกท่านคงรู้ ตรงนี้เป็นการใช้สีเข้ม Burn Tool เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมาตบเป็น Shadow นะ แล้วก็ส่วนมันจะมีเนี่ยเบลอ เราค่อยมา soft ทีหลังก็ได้ตามจุด แล้วก็มี Dodge Tool ก็คือทำให้มันสว่าง เช่นตรงไหนสว่าง ผมก็จะไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ Dodge Tool เนี่ย เฟดสีมัน เห็นไหมฮะ มันก็จะดูแบบ เฮ้ย ดูแบบ เฮ้ย มันไม่ มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีแสงเงา ไม่ใช่ว่า เออ มันเป็น Shadow อย่างเดียว เฮ้ย มันเป็นแสงจริงๆ อะไรเงี้ยครับ เนี่ย มันก็จะดูว่ามุมเนี่ยมันจะเป็นแสง แสงก็จะสว่างหน่อย มุมไหนที่มีแสงก็ เนี่ย ตรงหัวบ้าง ตรง คือบางทีมันเทคนิคพวกนี้มันอยู่ที่ว่าเรา เราทำนะครับ แล้วเราทำแล้วเราสัมผัสกับมัน ผมว่าอย่างเงี้ยเห็น เห็นภาพ เนี่ย สัมผัสกับมัน ทำ ถามว่ามันดีร้อยไหม มันก็ใช้ได้ครับ เนี่ย มันก็เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มกิมมิคในการเล่น เล่นแสงเงา เล่นอะไรเงี้ย เนี่ย ผมก็วาดไป ส่วนตัวก็คือทำภาพพวกนี้เป็นภาพประกอบครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ บางคนก็ไปโปรโมทเป็นธุรกิจอะครับ ใช้ภาพพวกนี้แหละครับ เป็นสื่อเวลานั้นก็มันไปทำได้เยอะครับ เรียกลูกค้าได้ ประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับ เป็นแนว อ่า อินโฟกราฟิกขายของอะไรเงี้ย เช่น นิทรรศการขายสินค้าลดราคารองทงรองเท้าอะไรเงี้ยครับ เป็นแนว แนว street อะไรเงี้ย เราก็จะทำให้เป็นแบบนั้นไปนะครับ ผมก็ทำงานในลักษณะเนี้ย ก็คือมันจะมีความถนัดในเรื่องของการใช้เครื่องมือด้วย Illust ครั้งที่แล้วสอนไปเพียงแต่ว่าครั้งนี้ที่ทำตัวนี้เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยละครับ แต่อยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันทำได้เยอะมาก ผมมามาเก็บแสงเงาตามจุดต่างๆ อยากให้ดูไปเรื่อยๆครับ จะได้เพลินๆเนี่ย ไม่ต้อง worry ครับ เพราะว่าวิธีการทำอ่ะ แต่ละคนทำไม่เหมือนกัน บางคนทำใน Illust แล้วมาซ้อน layer เอา คือเขาสร้างเป็นแพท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 มาซ้อน ของผมเนี่ยมาสร้างนี้เสร็จ แล้วเวลาผมวิธีการสร้างแสงเงาบางทีผมก็ใช้เนี่ยครับยางลบ ยางลบบ้าง อืม มีทั้งยางลบมีทั้งอื่นๆนะครับ ที่ที่ที่ชอบที่ชอบใช้ชอบทำเสมอเลย ดูแล้วมันน่าจะ match กับเรา ถามว่าทำไมชอบทำแบบนี้ เพราะว่านะครับ อย่างมือเนี่ยผมก็ใส่แสงเงามัน มันก็ดูเหมือนใช่ไหมครับ เนี่ย ตรงไหนที่เราทำมันก็จะเหมือนขึ้นมาได้ ตรงหัวไงครับ เราชอบ ชอบตรงคิ้วมันอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่แสงเงาให้มันเล็กมั่งใหญ่มั่งอะไรเงี้ย แต่ดูแต่เราต้องอิงตามที่มันสะท้อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ช่วยในเรื่องการขับผลงาน อ่ะ เมื่อกี้นี้ผมใช้ตัวนี้อยู่เนาะ ก็เป็น Dodge Tool เนี่ยนะ ถูไปก่อนครับ ถูไป อ่า อันเนี้ยก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราเข้มอ่อน หนาบาง ลองไปปรับดู นี่ผมใช้เป็น Mid Tone บางคนเขาใช้เป็นไฮไลท์ เห็นไหมฮะ ไฮไลท์ ไฮไลท์ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ย ไฮไลท์ ไฮไลท์ นะฮะ มีลูกเล่นละ ไฮไลท์ เนี่ย พอใส่ไฮไลท์เข้าไปปุ๊บ มันจะดูแบบ มันจะขึ้นมาอีก อีก อีกแบบหนึ่ง เป็นอีก layer หนึ่ง ฮะ ไออันนั้นมันจะเป็นแสงดำแสงขาวอะไรเนี่ย ผมมาใส่ไฮไลท์ในส่วนที่ เป็นส่วนที่เป็นแสงเงามุมริม เนี่ย ตรงนี้ปรับได้ครับ เป็นไฮไลท์ เป็น shadow เป็น shadow ก็เป็นอย่างนั้น เป็น midtone midtone ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ เป็นไฮไลท์นี่ก็เล่นแสงหน่อย วิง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  เราอยากให้มันวิงก็เทคนิคเนี่ยครับ ก็อยากให้จริงๆ อยากให้ลองทำดูมันผมว่า ถ้าเราทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เราทำเรื่อยๆ มันก็จะชำนาญนะครับ ผมเองไม่ได้ชำนาญหรือเก่งอะไรหรอก เพียงแต่ว่าอาศัยแบบเราทำแบบ เออสนุกสนุกแล้วก็ แล้วเรารู้สึกดีกับการทำแบบนี้ด้วยครับ ว่ามันทำได้แล้วมันค่อนข้างที่จะมันเลย สำหรับผมรู้สึกว่า เออ ก็มัน แล้วมันเป็นเหมือนอิสระ เวลาเราทำพวกนี้นะฮะ มันจะมีอิสระ อิสระตรงที่ว่าโหเรา ไม่ต้องใช้กฎเกณฑ์ในการทำอะไรมากครับ เนี่ย เพียงแค่ว่าเราใส่สี ใส่ shadow ให้มันอะไรอย่างเงี้ยครับ เพิ่มความเป็น แสงเงาให้เขา แล้วก็เดี๋ยวเรามาตบเก็บทีหลัง บางคนเขาใช้ shadow ใช่ไหมฮะ ของผมก็จะใช้เนี่ย ตัวนี้บ้าง ตัวนี้ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ก็วันนี้ลองดูว่า เออลองเพิ่มไปทางส่วนของ งานที่มันเกี่ยวกับเฟดงานเฟดขาวๆเนี่ยผมก็จะมาช่วยใช้ แต่อย่างเรื่องแสงเงาเนี่ยเรามาอธิบายกันโดยตรงไม่ได้มาก เพราะว่า จริงๆแล้วมันมีการแบ่ง layer ครับ แต่เนี่ยผมทำโดยที่ใช้ภาพภาพเดียว ทำในภาพเลย แต่ผม save ภาพก่อนหน้านี้ไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ อีส่วนนี้ก็คือเราก็เลยมาทำให้มันดูแบบเออ เข้าใจในเรื่องของตัวมัน เวลาเรามองก็จะมองโอ้มันก็จะมีความ เด่นความดิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันก็เหมือนแบบแสงแบบ แสงมาช่วยขับงานขับงานขึ้นมา เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆ จริงๆที่สอน ผมอธิบายไปเนี่ยก็คือว่า อยากให้ดูกันเพลินๆแล้วก็จับเทคนิคดูว่า ผมทำในแบบไหนอะไรเงี้ยครับ เนี่ย อย่างกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยผมก็บางครั้งก็ไม่ได้เน้นนะครับ ไม่ได้เน้นว่าแบบ โหต้องเป๊ะทีเดียว คือเราทำตามที่เราเข้าใจด้วยหนึ่งส่วนอย่างแรก แล้วสองคือสิ่งที่เราทำเราทดลองดูก่อนว่ามันได้ไม่ได้นะครับ อย่างผมมองตัวนี้ผมมองว่ามันได้ละ เออ มันได้ คำว่าได้ของผมคือ มันสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ครับ อ่ะ เป็นแสงเงาได้เป็นอะไรฮะ เรามาเพิ่ม Shadow เรามาเพิ่ม Midnight เราเพิ่มความสว่างให้เขา เนี่ย แล้วงานมันก็จะดูมีมิติมากขึ้น นะครับ ถามว่างานมันดูมีมิติมากขึ้นไหม มันก็ดูมีมิติ ดูแบบ โอ้โห น่าใช้เนาะอะไรเงี้ย อืม แต่อย่างผมทำงานพวกนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากในการทำ จากการวาดนะครับ วันนี้ผมไม่มี ไม่ได้ใช้โน้ตแพดอะไรเลยใดๆเลยนี่เป็น ดินสอนะครับ มือเรานี่คืออัศจรรย์ครับ มันจะเป็นอะไรที่ สามารถสร้างผลงานได้หลากหลายมากครับ ผมอยากจะให้ ทุกๆคนลองใช้มือดูก่อน แล้วถ้าถนัดก็ค่อยมาใช้คอม คอมมันจะเป็นเหมือนตัวช่วยเรา ปกติแล้วผมก็จะสีน้ำมั่ง สีคอมพิวเตอร์มั่ง คือแล้วแต่ครับ เทคนิค แต่พื้นฐานนะผมมองว่า ผมมองว่าพื้นฐานมันต้องมาจาก เขาเรียกว่ามันจะต้องมาจาก ฝีมือเราเองก่อน ถ้าเราควบคุมมันได้เราก็ สามารถที่จะทำหลายๆอย่างได้ เนี่ย ผมอาจจะมองว่าเออแค่นี้ แค่นี้ก็ดูแลดูดีแล้ว โอเคละ เดี๋ยวผมก็จะพอ คือ วิธีการทำแบบนี้ผม ผม ไม่รู้สิ ผมว่ามันเป็นการวาดภาพสตรีทที่แบบ ไม่ต้องไป คุณไม่ต้องไปอิงใครครับ คุณก็ทำ คุณก็ทำในแบบของคุณไปเลยนะครับ ใครจะว่าไงก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปวอรี่ คืองานพวกนี้อยากให้มองว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดครับ ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด คุณสามารถทำได้ คุณสามารถวาดได้ สร้างมันขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถ อยากให้มันเป็นแบบไหนครับ ก็ลองทำมันขึ้นมาเลยนะ อย่างผมเนี่ย ก็ทดลองเอา ถามว่าทำได้ไหม ก็เนี่ยครับประมาณนี้ เซฟก็ค่อนข้างหลายรูปแล้ว แล้วก็ เอาไปทำเป็นสติกเกอร์นี่ก็ได้ ทำเป็น